นวัตกรรมใหม่พัฒนาอาชีพให้ยั่งยืน พลิกฟื้นเศรษฐกิจชุมชน ในปัจจุบันข้าวเหนียวมีจำนวนที่ลดน้อยลง เนื่องจากปัญหาภัยแล้ง ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาล ข้าวเหนียวในท้องตลาดจึงมีราคาที่สูงขึ้น แต่ราคาข้าวเปลือกเหนียวลดลง ทำให้ชาวนาหันมาปลูกพืชผักอย่างอื่นทดแทน เพื่อหารายได้ให้มากขึ้น แต่ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย จะทำอย่างไรให้ข้าวไทยกลับมาเป็นรายได้หลักของชุมชน คิดฮอด สติ๊กกี้ไรซ์ ข้าวเหนียวกึ่งสำเร็จรูป ข้าวเหนียว เติมนวัตกรรม เพิ่มไอเดีย สร้างธุรกิจชุมชนสมัยใหม่ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาจากการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน มีชีวิตที่เร่งรีบ ต้องการความสะดวกสบายในการรับประทานอาหาร จึงมีแนวคิดด้านนวัตกรรมใหม่คือ คิดฮอด สติ๊กกี้ไรซ์ ข้าวเหนียวกึ่งสำเร็จรูป แนวคิดที่จะทำข้าวเหนียวกึ่งสำเร็จรูป ซึ่งขั้นตอนการทำ ชาวบ้านจะนำข้าวเหนียวมาผ่านกระบวนการนึ่งให้สุก 80% และทำให้แห้ง ได้ความชื้นเพื่อรักษาความสมดุลของข้าวไว้ โดยจะนำข้าวเหนียวมาอัดในปริมาณที่พอรับประทาน ผ่านการอัดสุญญากาศ ทำให้ข้าวเหนียวกึ่งสำเร็จรูปนี้ สามารถเก็บได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ในหนึ่งถ้วยจะมีปริมาณ 80 กรัม มาพร้อมกับซองน้ำเปล่าบริสุทธิ์ เพียงคุณเปิดฝา เติมน้ำเปล่าที่แนบมากับถ้วย เข้าไมโครเวฟ จะได้ข้าวเหนียวนุ่มร้อน สุกกำลังดี พร้อมรับประทาน คิดฮอด สติ๊กกี้ไรซ์ ข้าวเหนียวกึ่งสำเร็จรูป เป็นนวัตกรรมใหม่พัฒนาอาชีพชาวนา ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเหนียว ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย สะดวกต่อการพกพา ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาให้นานขึ้น ทำให้มีข้าวเหนียวรับประทาน และส่งออกได้ตลอดทั้งปี เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้น และยังสามารถเป็นเอกลักษณ์ประจำชุมชนได้อีกด้วย